อพี่น้องบ่ได้เลี้ยงงัวโดนแล้วครับ บ่ได้เลี้ยงงัวโดนแล้วปล่อยงัวก่อนครับ งัวแม่งัวแม่ครับ ไอ้หนุ่มเลี้ยงวัวครับเบอ เบอ โอ้พันหลักครับงัวพันหลัก ยอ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  เนี่ย ยอลูกยอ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  เอ้าจี นี่ครับอยากเข้าคอกแล้วครับเนี่ย โอ้เบ บอยอยอยอ นี่ครับยอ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  เลี้ยงใส่ต่อครับซุมื้อนี่ นี่ครับ หาวครับหาวงัวเถิกครับนี่ อาลักไปอยู่บ่ ปล่อยปุ๊บฟ้าวเขาคอกเลยครับ นี่เลี้ยงด้วยลักครับ เลี้ยงด้วยลักเลี้ยงด้วยลัก ยอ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 นี่แม่เฒ่าครับนี่แม่เฒ่า แม่เฒ่าแม่เฒ่า ไปไป ไป โอ้ แก้อันนั้นออกให้นั่นนะ ลัก เออ อยู่นี่เจ้าแก้ออกแล้วบ่ ไปใส่โอ้นี่เห็นแล้ว เข้าคอกแล้วครับเข้าคอกแล้ว ผู้สาวเลี้ยงงัวบ่ผู้สาว ฮะ โอ้ยผู้สาวเลี้ยงงัวครับพี่น้องเอ้ยสมัยตะกี้ครับจีบสาวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ บ่ทันได้แก้บ่ โอ้เพิ่นอยากกิน
เฮ้ยอันนี้มันโดนเมื่อไหร่
โอ้เพิ่นหักอันถึกนั่น เดี๋ยวเอาเชือกออกก่อนเอานั่นออกก่อน นี่ครับ เลี้ยงงัวครับโคกหนองนานะครับตรงนี้ที่เป็น นั่น มีบ้านน้อยอยู่หุ่นครับมีโคกหนองนา ผู้สาวเลี้ยงงัวครับเอ้ยมา ผู้งามแท้ผู้สาวเลี้ยงงัวเนี่ยฮะ <laughs> นี่ครับโคกหนองนาครับผมนี่บรรยากาศ เย็นๆครับโอ้เห็นเป็นทิวแถวๆนั่น มีแต่ต้นหมากครับ ฝั่งน้ำพุ่นก็เป็นสปริงเกอร์ครับ เมื่อวานนี้ไปสูบปลาครับ เมื่อนี้มานาอีกครั้งหนึ่งครับนี่มาโคกหนองนาทั้งนี้มาเลี้ยงงัวครับ เอางัวเขาคอกครับ มาเลี้ยงงัวแล้วก็มา ดายหญ้าครับมาดายหญ้ามาหดน้ำบักม่วง ที่ว่าปลูกไว้แล้วครับเมื่อนั้นพาไปเบิ้งนะครับ ต้นผักหวานก็ยังแน่อยู่พี่น้อง แต่บ่ได้ทายเบิ้งครับนี่กระชังปลานี่ปลาหมอไม่ได้ตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ย <laughs> คุณครับไปแล้วเขาคอกแล้วครับ ปาดใหญ่ปานนั้นยังบ่ทันยานมอยู่เป็นบ้าวแล้วไปคอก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  กันนั่นไงคอกอยู่ทางโน้นไง เอา งัวเขาคอกแล้วครับ นาน อยากกินนมกับปะนั่นโดนแล้วครับโดนแสแล้ว โดนแสโดนแส ไปเข้าไปคอกลูกคอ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 กไป เจ้าก็ไปจับซอยย้ายนี่แหละซอยแม่ที่ล่ะ ไม่ใช่ก็ถอดนี่ให้ก็ปล่อยมานึกว่ามึงมองเอามาแล้วไง ตัวนึกว่าอันนั้นมันหลุดอันนั้นแล้วเข้าไปคอกนั่นโอ้งัวเถิกครับ งัวเถิกงัวสาว เอางัวเขาคอกกันนะครับพี่น้องเด้อเจอกันอีก EP นึงครับผม